ตัวนี้นะครับเป็น iPad Air 4 นะครับ ตัวนี้ อาการก็คือค้างหน้าสายนะครับ Leave You Mode แต่ตัวนี้ผมทำเรียบร้อยแล้ว จนเช็คเจอจุดเสียแล้วนะครับ ตัวนี้ อาการนะครับมันก็คือ มันค้างหน้า สาย iTunes นะครับ แต่ Restore จบ พอรีจบปุ๊บก็จะเด้งขึ้นหน้าสายเหมือนเดิมนะครับ นี้ผมลองลอยแพทุกตัวหมดแล้วนะครับ ตอนนี้คือปกติ จุดเสียนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็น สวิตช์นะครับ เปิดปิดตัวนี้นะครับ มันเสีย เดี๋ยวตัวนี้ผมยังไม่ประกบแพนะครับ เดี๋ยวจะให้สังเกตตรงมุมตัวนี้นะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมประกบแพนะครับ สวิตช์เข้าไปนะครับ ปุ๊บมันจะเด้งขึ้น Siri นะครับ หรือปุ่มมันค้างนะครับ ตัวนี้ คือการเสียนะครับที่เจอช่วงนี้นะครับ จะประมาณ 4-5 เครื่องแล้วนะครับ เดี๋ยวผมแกะออกนะครับ ตัวนี้ หายนะครับ นี้ผมจะประกบเข้าไปใหม่ มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ ตัวนี้ โอเค